สวัสดีค่ะ มาพ้อกับน้องปุ๋ยอีกแล้วเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มีเมนูแซ่บๆมาฝากอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดอ่อมไก่เนาะค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งกันเลยว่ามีเครื่องปรุงหยังเนาะ ค่ะ นี่ก็สิมีนี่ค่ะ ไก่เฮาเอา เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ ขาไก่ สะโพกไก่สิค่ะ มาเนาะค่ะ บ่ได้ใส่ไข่เป็นโตเนาะ แล้วก็สิมีอันผักกาดขาวเนาะค่ะ ต้นหอม ผักชีลาว แล้วก็อันหอมแดงกับพริกแห้ง แล้วก็สิเป็นตะไคร้เนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งเลยเนาะค่ะว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใด <laughs> โอ้ย เว้าตะกุกตะกัก ขอโทษเด้อค่ะ ค่ะ ตั้งกระทะร้อนแล้วเนาะค่ะ บ่ได้ใส่น้ำมันหรืออิหยังลงไปเนาะค่ะ ก็สิเอาไก่ลงไปคั่วโลดเนาะค่ะ ไก่มันก็อาจจะ มันก็มันแล้วเนาะค่ะ บางคนเพิ่นอาจจะเอาอันพริกเอาหยังลงไป แต่ว่าปุ๋ยเอานี่ลงไปก่อนค่ะ เพราะว่าบ่ได้ใส่น้ำมันเนาะค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปเนาะค่ะ จักหน่อยค่ะ พอเบิ่งน้ำมันมันออกแล้วก็ เฮาก็ใส่พริกลงไปเนาะค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องรอให้ไก่สุกก่อนนะคะ เบิ่งจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เบิ่งเด้อ นี่ค่ะ <laughs> เบิ่งไก่น้ำมันออก น้ำมันมันออกพี่น้อง บ่ได้ใส่น้ำ บ่ได้ใส่หยังเลย ไก่อยู่นี่น้ำหลายเนาะ มันหม้อจืนก็เบิ่งได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันเลยเนาะค่ะ จะใส่รสดีไปหน่อยหนึ่งเนาะ ใส่น้ำปลาร้าเนาะค่ะ เฮาก็คน ก็จะเติมน้ำไปค่ะหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเฮาจะใส่ผักลงไป เดี๋ยวมันก็ ปล่อยให้ไก่มันเปื่อยเนาะค่ะ เฮาก็จะปิดฝาไว้ เดี๋ยวรอให้มันเดือดอีกเทื่อนึง เฮาก็จะมาใส่ผักกันเลยเนาะค่ะ ค่ะทุกคน นี่มันก็เริ่มเดือดอีกแล้ว รอบสองเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาก็ชิมรสแป๊บหนึ่งเนาะค่ะ แต่เดี๋ยวต้องชิมอีกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาใส่ผักลงไปมันจะจืดบ่เนาะ ถ้าผักสุกแล้วเนาะค่ะ ถ้าใส่อันนี้ลงไปเลยเนาะ อันผักกาดขาว เต็มหม้อค่ะ เน้นกินผักสิค่ะมื้อนี้ เอ้ย เพื่อสุขภาพ <laughs> อาหารบ้านเฮามีแต่แนวแซ่บๆ เนาะค่ะ ที่สังเกตเบิ่งเนาะ หนูปุ้ยเป็นคนเฮ็ดกับข้าวบ่ได้ใส่ผงชูรสเนาะค่ะ แต่ว่ารสดีนี่ก็ผงชูรสดีๆ นี่ล่ะค่ะ <laughs> ผงชูรสน่ะ ปุ้ยก็จะใส่แต่ตำบักหุ่งเนาะค่ะ คือว่ามันต้องขาดบ่ได้เนาะ ตำบักหุ่งบ่ใส่ผงชูรสมันก็บ่แซ่บเนาะค่ะ แต่ว่าไปหาหมดแล้วล่ะค่ะ ผงชูรสนี่ก็ไปหาซื้อบ่มี ขาดตลาด หรือว่าเขาบ่ให้เข้าบ่นี่ ทันได้ไปสำรวจเบิ่งอีก พอสั่งน้องเพิ่น เพิ่นว่าผงชูรสบ่เข้ามา ก็เลยบ่ฮู้ว่าเป็นหยัง บ่ได้ถามกันเนาะค่ะ ชิมอีกก่อนค่ะ เดี๋ยวปิดฝาจักแป๊บให้ผักมันสุกเนาะค่ะ ค่ะ มันเดือด เปิดฝาแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาคนอีกรอบ ไก่คงจะเปื่อยแล้วค่ะ ผมชิมอีกรอบก่อน ชิมดู ชิมจนอิ่มค่ะ แซ่บแล้วค่ะ ก็ใส่อัน เขาเอิ้นว่าแกงอ่อมเนาะค่ะนี่ แกงอ่อมไก่ของหนูปุ๋ยบ่มีข้าวเบือเด้อค่ะ นี่ค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปเนาะ ใส่ต้นหอมลงไปแล้วก็ผักชีลาวลงไปเลยเนาะค่ะ สิบอกเคล็ดลับทุกคนเนาะค่ะว่าอันมันเกี่ยวกับกับข้าวเนาะค่ะ เกี่ยวกับเจ้าของ อย่าไปซื้อของยามอันหิวข้าวเด้อพี่น้อง มันสิได้กลับมาโดยที่ว่าเราบ่ได้ตั้งใจไปซื้อเนาะค่ะ มันก็สิหลายกว่าเก่า แล้วบัดตานี้ซื้อมามันก็เลยก็สิต้องเฮ็ดคือปุ๋ยนี่ล่ะค่ะ จั่งผักชีลาวซื้อบ่ทัน ตอนนั้นเห็นมันงามก็เอามาค่ะ บัดตานี้ก็เลยต้องเฮ็ดค่ะ บ่ซั้นก็สิเสียดายเนาะ เสียดายเงินที่เราซื้อไป เดี๋ยวมันก็สิต้องเอาถิ่มเนาะค่ะ ค่ะ แกงอ่อมไก่ของปุ๋ยก็เป็นอันว่าเสร็จเนาะค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าก็สิเบิ่งน้ำหลายๆ <laughs> เอาไว้ซดค่ะ ให้มันล่องคอ ร่องคอที่เขาเอิ้นเนาะค่ะ ค่ะ คลิปนี้หนูปุ๋ยก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูปุ๋ยแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ